เอาครับผม มื้อนี้พามายามอันบ้านน้องลีครับ น้องลีนี่เป็นแม่ของน้องดอดอีกเทื่อนึงเด้ เป็นแม่น้องดอด น้องดอดนี่หล่อเด้ครับ หล่อเด้ หล่อเด้ ลูกชายเพิ่นหล่อเด้ นี่ เอาเฮ็ดหยังกินเนาะแม่ลีมื้อนี้
สิเฮ็ดแกงขี้เหล็กนี่ล่ะ
นั่น จ้า สิเฮ็ดแกงขี้เหล็กว่าซั่นว่า พ่อไปไสล่ะ พ่อแดงไปไสล่ะ
พ่อไปทำงาน
อ๋อ ทำงานบ่ทันมา
จ้ะ
อ๋อ อันนี้ โอ้ ขออนุญาตเด้อ เบิ่งให้เด้อ
จ้า จ้า
อันนี้เฮ็ดใส่หยังแน่นี่
กำลังนี่ กำลังใส่บักพริกอยู่ บ่ทันได้ใส่
อ๋อ
ต้นหัวหอมเทื่อ
นี่ครับ แล้วพริกแห้งบ่
พริกแห้ง
พริกแห้งเฮาเนาะครับเนาะ บ่ได้ใส่พริกสดเนาะ
แม่น
อันนี้ก็ใบยานาง
แม่น น้ำยานาง
น้ำยานางเพิ่นปั่นเอานะครับนี่ นี่ปั่นเอาแกง มีฮอดอันดอกหอมครับ
<laughs>
ดอกหอมนี่มาใส่แกงขี้เหล็กบ่
แม่น
อ๋อ
แม่นจ้า มาใส่แกงขี้เหล็ก
อันนี้ใส่บักพริกใส่หยังแน่เนี่ย
ใส่พริก ใส่หอมแดง
ใส่หอมแดง
ใส่กระเทียม
กระเทียม
จ้า ใส่แกง ใส่แคบหมูหนัง
ใส่แคบหมูพร้อม สูตรใดเนาะเนี่ย ใส่แคบหมูเนี่ย
สูตรอีสานบ้านนาเนี่ย
สูตรอีสานบ้านนาว่าซั่นว่า นะครับ นี่เพิ่นเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน เอามาเบิ่งครับ มาเบิ่ง อันนี้ นี่บ่ขี้เหล็กอะ
แม่น
โอ้ นี่ ต้มแล้วเนาะนี่
ต้มแล้ว
ต้มแล้ว ต้มแล้ว เออ ครับผม เดี๋ยวมาเบิ่ง อันนี้เพิ่นนึ่งข้าวได้นี่ครับ นึ่งข้าวอยู่บ้านเฮานี่นะครับ อยู่เมืองไทยเฮานี่แหละ มาเบิ่งครับ โอ้ กำลังนึ่งครับ ข้าวยังเป็นข้าวสารอยู่ นึ่งหวด นึ่งเตาอั้งโล่นะครับ เตาแก๊สก็มีคือกันครับ อันนี้เป็นบริการเสริมนะครับเนาะ บริการเสริม <laughs> เพิ่นใส่กะทิพร้อมติ
ใส่ แม่น ใส่กะทิ
โอ้ ใส่แคบหมู นี่ มีกะทิ มีแคบหมูพร้อมเด้นี่เด้ กะทินี่ครับ นี่กะทิอีหยังล่ะนี่ กะทิอร่อยดีนะครับ
แม่น
แล้วก็มีอันแคบหมูนะครับ เอา อันนี้ โอ้ อันนี้ต้มใส่อันหนังหมูเรียบร้อยเลยติ
ใส่หนังเรียบร้อยเลยแล้ว เปื่อยดีคือหยังเนี่ย
โอ้ ต้มใส่หนังเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอามาใส่อันกับอันน้ำยานางนะครับ
น้ำยานาง
ปั่น แล้วก็สิเป็นสูตรเฉพาะเนาะ <laughs> เป็นสูตรเฉพาะ เออ สูตรเฉพาะ ครับผม อันนี้ก็ตำเคียงเนาะ ตำเคียง
ตำบักพริกนี่แหละ
ตำบักพริก ตำใส่บักพริก ใส่หอม ใส่อันเคียง เพิ่นเอิ้นใส่เคียงนะครับ เฮ็ดเคียงปรุง เคียง เอิ้นเคียงหยัง เคียงข้างเคียงบ่
แม่น
เคียง เคียง เคียงหยังนี่แหละ เอ้า สิแกงผักขี้เหล็กใส่ ต้มใส่หนังเรียบร้อยแล้วนี่ครับ
แม่น แม่น
ขี้เหล็กก็ต้มเรียบร้อยแล้ว จืดแล้วเนาะ
จืดแล้ว
สิเอาขมอำลำจักหน่อยก็ได้นะครับ นี่บ้านน้องดอนนะครับ ผู้บ่าวดอดนะครับ บ้านที่ออกมาอยู่ เดี๋ยวจักหน่อย อันนี้สมแม่ไปก่อนนะครับ แม่จังได๋ลูกจังซั่นเด้อนี่เด้อ <laughs> ลูกนี่อย่าเว้านะครับ รอนะครับ รอรอรอ ดาราดาราดารา อันนี้เบิ่งเฮ็ดแนวกินครับ ไปเบิ่งแกงผักขี้เหล็กก่อนครับ โอ้ โอ้ยใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้ว นี่ใส่หม้อน้อยแล้ว
ใส่แล้ว
อันนี้เป็นแกงหม้อเสริมเนาะ
แม่น
แกงหม้อเสริมหม้อเตาเสริมเตาเสริม เปิดแก๊สครับ ปั๊บนั่น
เจ็ด
บ่แม่นว่าเห็นเตาแบบนี้บ่มีไฟบ่แม่นนะครับ คนมีไฟเด้ <laughs> คนมีไฟ <laughs> นี่ครับ อันนี้เอาผักขี้เหล็ก ที่ว่าต้มใส่หนังแล้วนะครับ มาใส่กับน้ำยานางเนาะ
แม่น
อันนี้ก็ตำบักพริกเรียบร้อยกับหอมแดงกับกระเทียมนะครับ ใส่เข้าไป เรียบร้อยครับ วันนี้ก็สิรอใส่หยังแน่เนาะ
ขาดบ่ได้เด้อ้ายน้ำล้างครก
ฮะ
น้ำล้าง
น้ำล้างครกบ่โอ้ ต้องมี <laughs> ต้องมี
ถ้างั้นบ่นัวเด้อ้าย
เออเออแม่นอยู่แม่นอยู่แม่นอยู่
บ่นัวต้อง
ใส่ปลาร้าบ่ใส่ปลาร้าบ่
ใส่ใส่ใส่
โอ้ใส่ปลาร้าคือเก่า
น้ำล้างครก
ใส่น้ำปลาร้าพร้อม ตอนนี้บ่ทันได้ใส่เนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวให้มันเดือดก่อนติล่ะ
แม่น
โอ้รอเดือดแล้วสิใส่อันอิหยังก่อนใส่อันกะทิพร้อมเนาะ
จ้ะใส่กะทินำ
ใส่กะทิใส่อันใส่ดอกหอมใส่บ่
ใส่ใส่
ดอกหอมก็เอามาแล้วเด้นี่เด้นี่ครับ เอ๊ะน้องดอดไปใส่เนาะน้องดอดเนี่ยเนาะผู้บ่าวดอดนี่ไหมคือบ่ออกมาเนี่ยเนาะอยากเห็นดาราเนี่ยไหมว่าเพิ่นว่าอันบ้านนี้ผู้บ่าวรอเด้ก็เลยมาเบิ่งครับ ว่าแม่นอีหลีบ่เนาะครับ
บ่ขี้ค้ำดอก มา
มาแล้วนะครับผู้บ่าวนี่บ่แม่นว่าเอาเด้เบิ่งเบิ่งแม่เด้เบิ่งแม่เด้แม่ขนาดแม่เด้นี่ อันนี้มันลูกซ้ายครับ ลูกซ้ายซื้อหยังก็ลาซื้อหยังก็
ซื้อดอนครับ
ซื้อดอทนี่ทักทายดูทักทายดูทักทายเออสวัสดีครับผมโอ้โหนี่ครับเป็นไงหน้าตาหล่อเหลาบ่
สวัสดีครับ เบิ่งกล้องนะ
เบิ่งหล่อเหลาบ่ครับนี่ติดต่อกับว่าได้เด้อครับเด้อนี่รอรอจังซี่นี่โอ้ยอย่าเว้าเด้อครับเด้อ
เบิ่งกล้องได้ไหม
นี่มาเฮ็ดแนวกินซอยแม่ครับนี่อยู่อั่นบ้านจำไก่เฮาเด้อครับเด้อบ้านจำไก่อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาเฮาครับเฮ็ดแนวอยู่แนวกินมีชุมชนคนอีสานบ้านเฮานะครับ อยู่ทางนี้นะครับ เป็นชุมชนคนอีสานบ้านเฮานะครับ ที่ว่าย้ายมา
ไฟหม้อข้าวใส่
แต่งมาแน่ย้ายมาแน่มาปักหลักปักฐานอยู่พี่นะครับอยู่บ้านเฮานะครับบ้าน ทั้งอันจังหวัดพะเยานะครับ นี่ก็เฮ็ดแนวอยู่แนวกินคนอีสานบ้านเฮานะครับ มีทั้งคน พื้นเมือง ก็คือคน เหนือคนอันนี้เฮานะครับคนเหนือแล้วก็มีคนอีสานนะครับ ก็อยู่กันนำกันนี่แหละครับคือยังอยู่กรุงเทพนะครับ ลางคนก็แปลกใจว่าเอ้า คือเว้าอีสานเว้าลาวโปกๆเลยเอากับคนลาวคนอีสานเฮานะครับมาอยู่ทางพี่นะครับก็เลย เว้ากันไปนะครับเนาะตามภาษา
แม่น
พื้นถิ่นนะครับ เหนือมาก็เว้าเหนือไปนะครับอีสานมาก็เว้าอีสานนะครับเนาะ
เลือดออกครับ
อันนี้ผู้บ่าวครับผู้บ่าว
ดอด
รอๆเลยครับเด้อ
ดอด หันไปหา
นี่ยิ้มหวานนะครับว้าย อย่าว่าเด้อครับ ผู้บ่าวบ้านนี้ก็รอเด้อครับเด้อมาเบิ่งอันนี้ครับ นี่แม่กับแม่ลีนะครับเป็นแกง
ปาดดอกหอม
ขี้เหล็กนะครับ ใส่ดอกหอมพร้อมเนาะ
ใส่ดอกหอม
มันสิบ่ขมมันก็สิหวานๆพอดีเนาะ
ดอกหอมนี่มันหวานแซ่บไง
ก็สิออกหวานๆจักหน่อยนะครับ บางหันนี่ผู้บ่าวมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินซอยแม่นะครับเนาะโอ้ แสเนาะคือว่ามีลูกสาวอีกผู้นึงอยู่ไสเนาะลูกสาวว่า ลูกสาวนี่เบิ่งแม่โลดครับนี่เอ้ยแม่งามเว้ยเนี่ย ตั้งแต่เป็นสาวนี่ว้ายผู้บ่าวนี่ญาติกันหมดเลย
เออ <laughs> แมนแมน
อันนั้นลูกชายครับลูกชาย มีหอดนก นกเอียงเหรอครับ นกเขาบ่นกเอียง
นกหัวจุก
โอ้นกหัวจุกอันที่เขาว่าขันจุกกู้จุกกู้บ่แม่นบ่นกเอียง
บ่
มันฮ้องจังไดแก๊กแก๊กแก๊กบ่
แมนแมนอันนั้นน่ะ
เลือดมันคือออกว่ะ
มันบินชนกรงเหรอวะ มันบ่แม่นมันทายออกบ่มันกินอันผักตำลึงบ่
มันเป็นเลือดเลยนะ
มันเป็นหยังล่ะหำ
นี่ครับอันนี้แกงผักขี้เหล็กนะครับ
แม่นเดี๋ยวเอาน้ำก่อน
มื้อนี้โอ้ใส่แคบหมูแล้วบ่นะ หม้อน้อยๆเต็มหม้อกอกเลยบาดนี้ว้าโธ่
<laughs> ใส่แคบหมูแล้วก็ใส่ แป้งนัวตัวบัดนี้ให้มันนัว
ใส่แป้งนัวว่าซั่น ผงนัวผงนัว
<laughs> ผงนัว
เฮ็ดแนวอยู่แนวกิน
อืม
เอา คน ใส่น้ำปลาร้าจักหน่อย น้ำปลาร้าสำเร็จเนาะเดี๋ยวนี้เพิ่นใส่แบบปรุงสำเร็จครับ
แม่น สำเร็จเอา ใส่รสดีนำ
ใส่รสดีพร้อมเอา เฮ็ดแนวอยู่แนวกินบ้านเฮา แกงขี้เหล็กอุ้ยหาของหากินยากเด้ขี้เหล็กนี่เนาะ
แม่นละมันสูง
มันก็มันสูงเนาะถึงหน้าแล้งเฮาก็จังสิได้กินได้ยอดอ่อนมันยังออกเนาะ
แม่นแม่น
คันแกงหน้าฝนมันบ่แซ่บคือว่าล่ะเฮาต้องแกงหน้านี่ล่ะหน้า แล้งเฮานะครับ เอาบ่แม่นข้าวพอใส่แล้วบ่
ยังอ้ายยัง
เอาใส่ผักเข้าไปอีก
ใส่ ดอกหอม
ดอกหอมเนาะใส่ดอกหอม
ใส่ดอกหอมมันสิหวาน
เออสิเพิ่มรสชาติเข้าไปอีกเนาะ
แม่น
โอ้นะครับเฮ็ดแนวอยู่แนวกินเฮา อันนี้เบิ่งมา อัน เสียมารยาทเปิดเบิ่งแล้ว
กำลังขึ้น
กำลังขึ้นกำลังขึ้น บ่ทันได้ อันนี้บ่ทันได้ขึ้นนะครับ ทรายเขาแล้วครับนี่
ใส่เข้าแล้ว
ทรายเขาแล้วเคยเห็นบ่ครับทรายเขา <laughs> คือเห็นทรายเขาอันข้าวเหนียวครับนี่เพิ่นเอิ้นทรายข้าวเหนียวเนาะทรายใส่กระด้งนะครับเนี่ย
ใส่เข้าแล้ว
ขายท้วนๆนะครับบ่โอ้ยนะครับ นี่ครับเป็น วิถี ชาวบ้านเฮานะครับ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะครับเนาะเฮ็ดแลงเฮ็ดง่าย
คำมาแล้วคำแล้วก็เฮ็ดได้เฮ็ดง่าย
ครับผม แกงผักขี้เหล็กก็สุกแล้วเด้เดี๋ยวไปเบิ่งแกงขี้เหล็ก
ตักกัน
โอ้นี่แม่ครับโอ้ยแกงผักขี้เหล็กเป็นตาแซ่บเลยครับ โอ้ยครับผม นะครับโอ้เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บครับแต่ว่าคนเฮ็ดเพิ่นว่ายกนิ้วเลยเด้เดียโป้เลยเพิ่นว่าจังซี่แหมโอ้โหครับนี่ครับ
มีสูตรมีสูตร
มีสูตรนะครับเด้อโอ้แซ่บๆครับนี่ ครับผู้บ่าวดอดนะครับ
ดอกหอมครับพี่น้อง
นี่ รอๆเห็นไหมครับ นี่รอระดับนี่นี่คือว่าดาราอายเลย <laughs> ครับ เอา เบิ่งแกงบักขี้เหล็กครับนี่เพิ่นตักใส่ถ้วยมาแล้วเอาละครับ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อบัดนี้
มาเบิ่งครับมาเบิ่ง เนี่ยวู้ยครับเป็นตาแซ่บครับพุดะ สุดยอดครับ
อายทวนทวน
โอ้โหนี่นะครับ เลียโป้เลยครับแบบนี้ครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผมขอบคุณครับ